เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า 他爱你多少我爱你比他多ไม่รู้ว่าเท่าไร不知道多少 but I love you more เขาให้เท่าไร他给你多少จะให้มากกว่านั้น我比他给更多อยากจะท้าเสียงเที่ยวจานมีใครให้มากกว่าฉัน有谁给比我多วัดกันเลย比喻吧ฉันคงไม่แพ้我绝不输สวัสดีค่ะ礼拜四ค่ะสุริดัดวันพฤหัสค่ะวันนี้มากับเพลงชื่อวัดป่ะล่ะในเพลงวัดป่ะล่ะเนี่ยเขาเป็นคำพูดเนี้ยเป็นการถามใช่ไหมว่าเปรียบแบบเป็นเชิงเปรียบเทียบใช่ไหมวัดป่ะล่ะก็เลยขอใช้ภาษาจีนที่พูดว่าปี่วี่มาปี่วี่เนี่ยในที่นี้แปลว่าเปรียบเทียบแล้วก็สะกดพินอินว่า B I เสียงสาม Y V เสียงสี่ ปี่วี่มา M A ไม่มีเสียงมันเป็นการเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะเพลงนี้ว่าใครมากกว่าใครใครรักใครมากกว่าใครใช่ไหมเสร็จแล้วในเนื้อเพลงเนี่ยเขาก็ร้องว่าฉันเขารักเธอเท่าไหร่他爱你多少 T A เสียงหนึ่งทา I A I เสียงสี่ I หนี N I เสียงสามหนี多少 D O เสียงหนึ่ง H S A O เสียงสาม多少เท่าไหร่เขารักเธอก็他爱你แปลตรงตัวเลยเขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า我爱你ฉันรักเธอ W O เสียงสาม我爱你 A I เสียงสี่ I 你 N I เสียงสาม你比他多มากกว่าเขา 比ก็ B I เสียงสาม 比他 T A เสียงหนึ่งทาตัว D O เสียงหนึ่งตัวไม่รู้ว่าเท่าไหร่不知道多少 B U เสียงสี่不知道 Z H I เสียงหนึ่ง D A O เสียงสี่不知道ไม่รู้เท่าไหร่多少 D O เสียงหนึ่ง H H A O เสียงสาม不知道多少ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ but I love you more เอาเขียนตรงๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะขี้เกียจแปลภาษาจีนให้มันจะได้อินเตอร์กว่านะแล้วก็ทีนี้เขาก็ร้องว่าเขาให้เท่าไหร่他给你多少 T A เสียงหนึ่งทาเกย G I เสียงสามเกยหนี N I เสียงสามหนี多少 D O เสียงหนึ่ง H H A O เสียงสาม多少เขาให้เธอเท่าไหร่จะให้มากกว่านั้น我比他给更多我 W O เสียงสาม我比 B I เสียงสาม比他 T A เสียงหนึ่งทาเกย G I เสียงสามเกยเกิ้งตัว G E N G เสียงสี่เกิ้งตัว D O เสียงหนึ่งตัว ฉันจะให้เขามากกว่านั้นอะไรเงี้ยนะเพลงเนี้ยไอ้ตรงท่อนเนี้ย我比他给更多อ่าเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็พูดว่าอยากจะท้าคำว่าอยากจะท้าก็เสี่ยงเสียงเถี่ยวจ้าน X I A N G เสียงสามเสี่ยงเถี่ยวจ้านท้าท้าทายอย่างเงี้ย T I A O เสียงสาม Z H A เสียงสี่เสียงเถี่ยวจ้านอยากท้าอยากจะท้ามีใครให้มากกว่านั้น有谁给比我多 Y O U เสียงสามโยเสย H H E I เสียงสองเสยเกย G E I เสียงสามเกยปี B I เสียงสามปีวัว W O เสียงสามวัวตัว D U เสียงหนึ่งตัววัดกันเลยปีวี่ป่ะ B I เสียงสาม Y V เสียงสี่ปีวี่ป่ะ B A ไม่มีเสียงปีวี่ป่ะฉันคงไม่แพ้我绝不输 W O เสียงสามวัว绝 J U E เสียงสอง绝不输 B U เสียงสี่ H H U เสียงหนึ่ง我绝不输ฉันคงไม่แพ้โอเคค่ะวันนี้ก็จบกับเพลงวัดป่ะล่ะแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมและฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย